สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาใช้โปรแกรม ArcMap สิบ ในการทำ สาม ดี และ Animation นะครับ จากนั้นให้เปิดโปรแกรม ArcMap สิบ ได้เลยครับ เมื่อเปิดโปรแกรมแล้วให้กดที่ Catalog เพื่อนำชั้นข้อมูลของตึกเข้ามานะครับ ใช่ไหม นี่นะครับ นำชั้นเข้าเข้านำ นำเข้าข้อมูล แต่ความสูงของตึกไม่เท่ากันดังนั้น จึงควรใส่ชั้นความสูงของแต่ละตึกนะครับ โดยการคลิกขวาที่ชั้นข้อมูลนะครับ อย่างนั้นและตอบด้วย Open Attribute Table นะครับ แล้วก็ใส่ชั้นความสูงของข้อมูล โดยการเรียงลำดับก่อนนะครับ โดยการคลิกขวา Sort at Setting นะครับ จากนั้นคือให้เรากด Editor Start Editing นะครับ เพื่อเปลี่ยนลำดับความสูงนะครับ คณะการจัดการมีทั้งหมด เก้า ชั้นนะครับ ชั้นละ สาม เมตร ดังนั้นเราจึงใส่ ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ คณะพยาบาลศาสตร์มีทั้งหมด สาม ชั้น เราจึงใส่ เก้า เมตรนะครับ และต่อไปคณะแพทย์ สิบห้า เมตรนะครับ คณะเภสัชศาสตร์ ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ คณะโลจิส หก เมตร คณะวิทยาศาสตร์ เก้า เมตร คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา หก เมตรนะครับ และคณะวิศวกรรมศาสตร์ สามสิบ เมตรนะครับ จากนั้นให้เรากด Editor Save Edit แล้วก็ Stop Editing นะครับ จากนั้นเราปิดโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับ และต่อไปเราจะไปใช้โปรแกรม ArcScene นะครับ โดยการเข้าไปที่ Catalog และนำชั้นข้อมูลเข้าไปในที่นี้นะครับ และเพื่อให้ทำให้เป็นดูมีมิติมากขึ้น ให้เราดับเบิลคลิกไปนะครับ แล้วเข้าไปที่ Extrusion นะครับ จากนั้น Extrusion Feature in Layer นะครับ ติ๊กเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นเราจะเห็นเครื่องหมายที่เป็นรูปเครื่องคิดเลขนะครับ ให้เราคลิกเข้าไป ให้เราเลือกความสูงนะครับ ใส่ Height หนึ่ง กดโอเคนะครับ จากนั้นให้เราเลือก Adding into หรือ Apply Intrusion by นะครับ เราเลือกอันที่สามได้เลยนะครับ กด Apply รอสักครู่นะครับ โอเค เราจะเห็นชั้นความสูงของตึกนะครับ ต่อไปเราจะใส่แผนที่ของมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ เพื่อจะได้ดูมีมิติมากขึ้น ต่อไปเราใส่สี เพราะสีมันดูจืดชืดไป ให้เรากดดับเบิลคลิกนะครับ แล้วเข้าไป Symbology นะครับ จากนั้น Category เราเลือกตัวนี้เป็น Name นะครับ เพื่อจะได้มีชื่อ ส่วนผมที่ผมชอบสี ผมจะเลือกเป็นสีพาสเทลนะครับ เพราะผมชอบสีพาสเทล ให้กด Add all value จะมีชื่อลำดับชื่อแล้วก็สีขึ้นมานะครับ ตามชื่อเลยนะครับ ให้กด Apply กดโอเคนะครับ เราจะเห็นว่าชั้นข้อมูลของแต่ละตึกจะเป็นสีที่แตกต่างกันนะครับ ต่อไปเราทำการใส่แอนิเมชันนะครับ โดยการคลิก Animation Open Open Animation Control จะขึ้น Animation Control ขึ้นมานะครับ กดไฟล์นะครับ เพื่อให้เป็นรูปนก แล้วเราก็กด Record เราจะเห็นเหมือนนกบินเข้าเข้าหาตึกนะครับ ตอนนี้ผมเข้าไปที่ตึกมนุษย์ กด Stop แล้วเราก็มากด Animation Import Animation เราเลือกไฟล์ที่จะบันทึก ส่วนผมจะบันทึกที่ Desktop นะครับ เพื่อการเพื่อให้หาง่ายขึ้น ใส่ชื่อไฟล์นะครับ Export ครับ โอเค และภาพที่เราได้ทำเมื่อกี้ก็จะปรากฏขึ้นนะครับ เป็นไฟล์วิดีโอ เพื่อความคมชัดของตึก เพื่อให้เห็นตึกชัดเจนมากขึ้น ในนี้มันจะเป็นเหมือนภาพเคลื่อนไหวนะครับ มันจะทำให้วิดีโอของเรามีอะไรมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบเดิมๆ ที่จะมีเป็นแค่ภาพนิ่ง จากนั้นเราจะบันทึกภาพเป็นไฟล์ JPEG นะครับ โดยการเข้าไฟล์ รอสักครู่นะครับ Export Screen และเข้าไปที่ สอง ดี นะครับ จากนั้นเปลี่ยนไฟล์เป็น JPEG แต่เมื่อกี้เป็น JPEG อยู่แล้วนะครับ เปลี่ยนชื่อไฟล์ได้เลยนะครับ จากนั้นกด เซฟได้เลยนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าภาพจะมีอยู่หรือเปล่าครับ รอสักครู่นึง ภาพออก นี่ครับ ภาพก็จะปรากฏขึ้นอย่างนี้นะครับ ผมขอจบการรายงานเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ